สวัสดีครับผมเอกวัชรพงศ์นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาดูรถนะครับ แต่งก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวจะมาดูว่าคันนี้แต่งอะไรให้ลูกค้าได้บ้างนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับอ่าด้านข้างอย่างที่เห็นนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นสติกเกอร์ลายสัตว์โคนนะครับจะมีตัวหนังสือของ Ranger นะฮะ แล้วก็จะมีติดราวหลังคาให้นะครับแล้วก็มี roll bar เหล็กเป็นของ Autotech นะฮะส่วนล้อนะครับจะเป็นล้อแม็กนะครับเป็นของ Hankook นะฮะแล้วก็เป็นยางอ่ายาง Hankook นะครับแล้วก็เป็นของ Black Oasis ขอบสิบหก นะฮะเดี๋ยวมาชมด้านหน้านะฮะว่าจะมีอะไรบ้าง ด้านหน้านะครับก็ แทบจะเป็นเอกลักษณ์ของ Ford แล้วนะฮะก็คือเป็นตัวหนังสือนะครับที่ กระจังหน้านะครับคันนี้จะเป็นดำตัดแดงนะก็คือจะเป็นลักษณะของสามมิติ นะฮะ กระจังหน้าแบบนี้ก็คือเราจะใส่เป็นรุ่นของ Raptor ก่อนนะฮะเดี๋ยวนี้ก็จะแพร่หลายแล้วนะครับ สกู๊ปนะครับเป็นของแรดนะฮะเป็นงานฟิตนะฮะก็คือไอ้สกู๊ปทรงเนี้ย มันจะค่อนข้างจะ แนบสนิทไปกับตัวของขอบของสันกระโปรงนะ ก็จะเป็นขาวตัดดำนะครับทำสีให้ลูกค้าแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็ก็จะมีตัวครอบไฟนะครับ กระจังหน้าที่เห็นนะครับจะไม่ใช่ของเดิมนะครับ จะเป็นการแปลงหน้าให้เหมือนกับตัว เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ของอเมริกานะฮะ ก็สวยงามครับ ไฟ daytime นะครับตรงนี้ อ่านะครับ อย่างที่เห็นนะครับก็จะใส่ซุ้มล้อขนาดหกนิ้วให้นะครับ ก็คือเพิ่มความดุดันจริงๆแล้วรุ่นนี้มันจะเป็นรุ่นสปอร์ตอยู่แล้วนะครับเป็น XL Plus Sport นะฮะราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับแต่ว่าเราแต่งออกมาก็ได้ขนาดนี้นะครับก็เกินคาดนะครับก็จะ ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นรถเหมือนรถออฟโรดนะฮะ อ่าด้านในนะครับ ก็คือเพิ่มความหรูหรานะครับคันนี้จะเปลี่ยน เป็นเบาะหนังนะครับให้ลูกค้านะฮะ แล้วก็ เก็บงานนะครับเป็นพรมเข้ารูปนะครับเป็นเป็นแบบกระดุม รุ่นนี้นะครับที่จอเนี่ย นะครับจะมีจอแสดงผลขนาดเจ็ดนิ้วนะครับคุณลูกค้าก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วนะครับ ติดตั้งมาให้กับตัวรถเลยนะครับจากโรงงาน พวงมาลัยนะครับก็จะมีโหมดของอ่าการรับโทรศัพท์นะครับวางสายโทรศัพท์ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ช่องจ่ายไฟสิบสองโวลต์นะครับแล้วก็มีช่อง ยู เอส บี นะครับ ประตูแคปนะครับเปิดค่อนข้างกว้างนะฮะ โลบาร์ด้านหลังนะครับ จะเป็นงานของ Autotech นะครับ ตัวนี้นะครับติดตั้งใช้งานได้นะครับ แข็งแรง แล้วก็จะมีไฟเบรกเบรกดวงที่สามให้นะครับ ติดตั้งไว้ให้ด้วยนะครับ เข้าชุดเดียวกับกันชนหลังนะฮะ กันชนหลังก็จะเป็นงาน Autotech เหมือนกันนะครับ มีห่วงลากของโอเมก้าติดให้นะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวเปิดฝาท้ายนะครับ ก็จะเป็นทรงดาบนะฮะ ติดตั้งเพื่อความสวยงามสติกเกอร์ทำด้านหลังด้วยนะครับ ครอบไฟท้ายนะฮะ ก็ภาพรวมก็ค่อนข้างจะดูดีนะ ก็เป็นออกเป็นแนวออฟโรดอย่างที่ลูกค้าต้องการนะครับ ก็ถ้ายังไงนะครับสนใจเรื่องของการตกแต่งตัวรถนะฮะโปรโมชั่นมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เงื่อนไขการซื้อนะครับ ปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไลน์ ไอ ดี ไว้นะครับ ใต้คลิป วันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ